ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคน เข้าสู่คาบเรียนวรรณคดีไทย เรื่องมัทนะพาธา คาบนี้เราจะอ่านวรรณคดีเรื่องนี้กัน แต่เอ๊ะ ก่อนที่จะอ่านเรื่องนี้ได้อย่างเข้าใจ เราต้องอ่านฉันเป็นก่อน แล้วเราอ่านเป็นหรือยัง อาจจะยังนะ ดังนั้นเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า ฉันคืออะไร ฉันคือตัวฉัน เอ๊ะ อาจจะยังไม่ใช่ หรือฉันคือนี่ พระนั่งฉันข้าว ก็ยังไม่ใช่ อ่ะ เฉลย ฉันคือคำประพันธ์ประเภทหนึ่งที่รับแบบแผนมาจากภาษาบาลีสันสกฤต มีลักษณะเด่นคือเสียงครุและเสียงละหุ และมีลีลาการอ่านที่แตกต่างกันไปตามชื่อของฉันแต่ละชนิด วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนทุกคนอ่านฉันให้เป็น อ่านฉันให้เป๊ะ อ่านฉันให้ปัง ซึ่งในการอ่านฉันนั้นจะใช้ทำนองที่เหมือนกับการอ่านกาพย์ แต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่มีการบังคับเสียงที่ไม่เหมือนกัน นั่นคือเสียงครุ และเสียงละหุ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย สัญลักษณ์ที่เราใช้ในการแทนคำครุ คือ สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนคำละหุคือ ครุแปลว่าหนัก และละหุแปลว่าเบา ดังนั้นเวลานักเรียนอ่านออกเสียง ให้อ่านออกเสียงครุให้หนัก และอ่านออกเสียงละหุให้เบาลง เราไปฟังตัวอย่างการอ่านออกเสียงฉันแต่ละชนิดกันดีกว่า Let's go
อินทรวิเชียรฉันท์แปลว่า ฉันท์ที่มีลีลางดงามประดุจสายฟ้าของพระอินทร์ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คำ วรรคแรก ห้า คำ วรรคหลัง หก คำ เวลาแบ่งวรรค เราจะแบ่งวรรคแรกเป็น สอง สาม และวรรคหลังเป็น สาม สาม
ไปฟังกันเลยจ้า อินทรวิเชียรฉันท์
ข้าขอประนดน้อมศิระเกล้าและรับพร อีกขอประนมกรและจะถามพระโยคี ท่านอยู่ณไพศาลเผ่าการกุศลดี และท่านบ่ได้มีพยาบางหรืออย่างไร อันมูลพลานบริบูรณ์หรือฉันใด ยุงรินและเลือบไรบ่มีกวนหรือเจ้าค้าง เป็นยังไงกันบ้าง อินทรวิเชียรฉันท์หรือฉันที่มีความงามดุจสายฟ้าของพระอินทร์ นี่นะครูเอาพระอินทร์มาให้ดูแล้ว มีสายฟ้าด้วย เลิศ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 อ่ะ ว่าแต่ฉันต่อไปจะเป็นอะไรไปฟังกันเลย
财从八方来。一阴一阳之谓道，紫气东来。一阴一阳之谓道，紫气东来。
ฉันชนิดที่สองของเราในวันนี้คือภุชงคประยาตฉันท์ ภุชงคประยาตฉันท์แปลว่า ฉันที่มีความงาม ดุจอาการเลื้อยของงู มีบาทละสิบสองคำ วรรคแรกหกคำ วรรคหลังหกคำ เวลาอ่านเราจะแบ่งอ่านเป็น สาม สาม และ สาม สาม ไปฟังกันเลย ภุชงคประยาตฉันท์ และหากต้องวิโยคเจ้า จะแสนเศร้าณอารมณ์ เพราะเคยเห็นและเคยชม บ่เว้นว่างณวันเพ็ญธิดาช่างบำเรอจิต บิดาให้ฤดีเย็น ประดิษฐ์โภชนาเช่น บ่เคยลิ้มนก่อนการ จะกินเค็มหรือกินมันก็พลันสมมโนมาน จะชอบเปรี้ยวหรือชอบหวาน ก็ปรุงรสบ่ผิดใจ เป็นไงกันบ้าง เห็นงูเลื้อยหรือยัง อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นจะพาไปดูแป๊บหนึ่ง
งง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 ูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื้อยเลื้อยมาถ้าเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
ภุชงคประยาตฉันท์ คือฉันที่มีลีลาดุจงูเลื้อย เป็นไง เหมือนงูเลื้อยหรือเปล่า อ่า พร้อมที่จะไปฟังฉันชนิดต่อไปหรือยัง ไปกันเลย มาถึงฉันชนิดต่อมา นั่นคือวสันตดิลกฉันท์ วสันตดิลกฉันท์มีความหมายว่า ฉันที่มีลีลางดงาม ประดุจรอยแต้มที่กลีบเมฆ ซึ่งปรากฏในตอนต้นแห่งวสันตฤดู ซึ่งวสันตดิลกฉันท์หนึ่งบาทมีสองวรรควรรคแรกมีแปดคำ และวรรคหลังมีหกคำ โดยเวลาอ่านเราจะแบ่งเป็นวรรคแรก สอง สอง สี่ และวรรคหลัง สาม สาม
วสันตดิลกฉันท์ อันว่าพระองค์กรุณาคอยหรือก็ควรจะปรีดา อีกควรฉลองวรมหากรุณาธิคุณครัน ดังนี้คะนึงหรือกระบม อุระแห่งกระหม่อมฉัน ที่ตนบ่อาจจะอภิวันทนาตอบพระวาจา ให้ถูกประดุจสุรประสงค์ที่ว่าทรงพระโกรธา หม่อมฉันก็โอนศิรณบางทยุคนและกราบกราน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวสันตดิลกฉันท์ ถ้ายังไม่เห็นภาพไปดูตัวอย่างเป็นภาพให้เห็นแบบชัดๆกันเลย และฉันท์สุดท้ายในวันนี้คือโตดกฉันท์ แปลว่าฉันที่มีลีลาเหมือนประตักที่ใช้แทงโค ในแต่ละบาทจะมี สิบสอง คำ วรรคแรก หก คำ และวรรคหลัง หก คำ ซึ่งเวลาอ่านเราจะแบ่งเป็นวรรคแรก สาม สาม และวรรคหลัง สาม สาม เช่นเดียวกัน ไปลองฟังกันดูนะเด็กๆ
โตดกฉันท์ นยนาก็จะชมวัตถุต่างมณีพันธ์และจะสูตรสุวคันรสต่างสุภกา ที่ว่าตื่นก็จะดูอยู่ว่าดีสิริมาพิวาลับหรือก็ข้าจะสุบินหรือดีเพลิน ที่ว่าราตรีจะนอนหรือจะนั่งหรือจะเดินบ่มีมีละจะเหินหรือจะห่างมัทนา
โตดกกระฉันเป็นไงกันบ้างเด็กๆ มีลีลาที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยใช่ไหมล่ะ ลองอ่านกันหรือยัง ใครนึกภาพประตักที่เอาไว้แทงโคไม่ออก ดูตามนี้เลยจ้า
เอาเอกกวางขาวอยู่กลางเขาว่าไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาละยองแล้วขึ้นล่องระหว่างละลองละลา <laughs> กินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยล้นย่ากล้วยตานีไป
โอ้โห โอ้โห ในวันนี้เราก็อ่านฉันท์กันไปถึงสี่ชนิดด้วยกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่อยากฝึกอ่านฉันท์ อย่าลืมเข้ามาฟังคลิปนี้กันบ่อยๆนะ วันนี้ขอลากันไป ด้วยคำคมที่กล่าวว่า หมาที่ว่าเร็วแล้วยังต้องแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีจ้าเด็กๆ